ในคลิปนี้จะพาคุณมาสร้าง EA แบบ grid เพื่อพิชิต Bitcoin สายนักเสี่ยงสายชอบความตื่นเต้นเร้าใจดูคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะทำเป็นอย่างแน่นอนครับ ไปแล้วนะฮะ TP ไปเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ไปกี่ร้อยไม้แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะครับหลังจากที่ได้สอนการเขียน EA เพื่อเทรด Bitcoin กันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาต่อยอดโดยการที่เรานั้นจะเข้าออเดอร์ในแบบ grid แล้วก็เอาไปรันที่ MQ5 นะครับหรือรันบน MetaTrader 5 เราไปดูก่อนนะครับว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดมีอะไรกันบ้างนะครับเงื่อนไขแรกก็คือ no position คุณก็ไปลากเข้ามานะครับใน no position นี้ให้คุณตั้งค่าตามนี้เลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น either buy sell นะฮะลอกไปได้เลยนะครับค่าตามนี้ต่อมาใน spread filter นะครับปกติแล้วมันจะตั้งค่าเอาไว้เพียง 5 เท่านั้นนะครับคุณก็เพิ่ม0เข้าไปนะ 1 2 3 4 5 5 ตัวนะครับต่อมานะครับอาจจะแตกต่างจากคราวที่แล้วหน่อยที่ชอบเลือก once per bar นะครับเที่ยวนี้จะเลือกเป็น once per day นะครับเพราะว่าให้ 1 วันนะครับเทรดได้ครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับความเสี่ยงสูงแบบนี้ ต่อมา condition นะครับผมจะเลือกเป็น moving average exponential นะครับโดยตั้งเป็นระยะ 50 cross above หรือตัดขึ้นกับ 200 นั่นเองนะครับต่อมานะครับในโหมดของ buy sell order นะครับผมก็จะตั้งเป็น buy pending order in grid นะครับซึ่งคุณดับเบิลคลิกเข้ามานะครับเมื่อคุณดับเบิลคลิกเข้ามาแล้ว คุณก็จะเห็นค่าคุณตั้งค่าตามนี้เลยนะครับหรือว่าใครรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะครับก็ตั้ง order place in grid level นี้เป็นสัก 20 30 หรือ 100 ก็ได้ แต่ในที่นี้นะครับเนื่องจากว่าเราเป็นการ back test เราก็จะมาเริ่มเอามันแบบสุดๆไปเลยนะฮะก็คือตั้งไว้ที่ 200 order นะฮะส่วน grid size นะครับโดยปกติแล้วนะครับมันก็จะตั้งเป็น 25 pip เอาไว้นะครับผมก็ไปเพิ่มศูนย์ให้มัน 2 ตัว ส่วน lot นะครับผมก็ lot size ที่ 0.1 นะครับและในส่วนของการ stop loss นะครับก็อย่างที่พูดไปคราวที่แล้ว เราก็จะไม่มี stop loss นั่นเอง ก็ไปเลือกเป็น no stop loss นะครับส่วน take profit นะครับก็ไปเพิ่ม0นะครับเป็น 4 ตัวแบบนี้ก็ประมาณ 50,000 pip นะฮะเอาไว้ตามนี้เลยสำหรับการเทรด Bitcoin ต้องมี pip ที่สูงหน่อยนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับผมกดอัปเดตในทุกๆ property ของผมนะครับแล้วไปเริ่มรันกันเลย ตัว deposit นะครับก็จะประมาณ 100 เหรียญ US เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัว leverage นะครับก็ใช้เป็น 1 ต่อ 100นะครับเอาละเราไปลองกด start ดูนะครับดูซิว่าผลการ test มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับกด start ไปเลย ก็จะต้องขอเตือนสำหรับนักลงทุนนิดนึงนะครับเป็นข้อความที่เตือนไว้นะครับว่าการ back test มันไม่ได้การันตีในอนาคตนะครับว่าคุณจะทำได้แบบนี้เพียงแต่ว่าผมก็ยกเคสนะครับเป็นตัวอย่างให้คุณดูเท่านั้นเองว่ามันสามารถที่จะทำได้ ส่วนเรื่องการประเมินความเสี่ยงต่างๆ นั้นผมเตือนไว้ก่อนนะฮะว่าถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้เทคนิคนี้ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าถ้าคุณรับความเสี่ยงได้คุณก็จะเห็นว่าโอ้โห มันไปแล้วเรียบร้อยนะฮะไปแล้วนะฮะไปแล้วนะฮะ TP ไปเยอะเลยนะครับไม่รู้ไปกี่ร้อยไม้แล้วนะครับตอนนี้ก็บวกไปแล้วเยอะมากนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันเข้าออเดอร์เนี่ยพลึบๆเลยทีเดียวนะ จากทุน 100 ของคุณตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 4,800 แล้วนะครับ ไปดูนะฮะ อันนี้เอาแบบเวอร์วังอลังการไปเลยนะครับ เอาไปต่อนะฮะ ดูว่ามันจะพุ่งต่อไหมนะครับ ไปต่อไหมไปต่อไหมนี่ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย กลัวหน้าแตกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็โอเคล่ะไปเรื่อยๆนะแตกก็แตกนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่รับความเสี่ยงสูงได้นะแล้วก็ไม่ควรจะทำเป็นเยี่ยงอย่างถ้าหากคุณรับความเสี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ประเมินความเสี่ยงของคุณให้ดีเตือนไว้ก่อนนะว่าวิธีนี้เสี่ยงสูงสุดๆไปเลยนะฮะเอาล่ะมันก็ล่วงลงมาไอ้จังหวะล่วงแบบนี้นะมันก็ใจแป้วพอสมควรนะเพราะว่าคุณก็ติดลบเป็นพันนะถ้าเป็นเงินจริงเอาละโอ้โหแต่มันก็พุ่งขึ้นนะไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับหมดไหม200ไม้ของเรานะฮะหมดไหมนะครับต้องไปลองดูนะฮะ หมดไหมหมดไหมหมดหรือไม่หมดหรือไม่เหลืออีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้กำไรก็มาประมาณ 9,000 แล้วโอ้โหสุดยอดของความโม้นะฮะไปเลยนะฮะ อย่าเอา backtest เป็นจริงเป็นจังนะครับอันนี้ก็ทำให้ดูสนุกสนุกนะครับการ backtest ไม่ได้การันตีในอนาคตว่าคุณจะทำได้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปพิจารณาดูว่ามันควรแค่ไหนอย่างไรเพียงแต่ว่าอันนี้ก็ทำให้ดูสนุกสนุกแล้วก็ทำให้ดูเพื่อความตื่นเต้นโอเค200ไม้จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ การรัน EA นะครับตอนนี้ก็กำไรจากทุน100เหรียญของเราก็กลายมาเป็น 10,000 เหรียญโอเคเข้าไปอีกเซตหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็เซตหนึ่งที่200ไม้แล้วก็ TP ไปเยอะนะเราเลื่อนแล้วก็สไลด์ลงมาดูซิว่ามันกำไรเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้กำไรของเรา ก็เยอะอยู่นะโอเคก็จบนะจบไปอีก200ไม้นะครับก็ 20,000 นะครับตอนนี้กำไรก็ประมาณ 20,000 เหรียญนะครับโอเคแบบโมโมนะฮะเพราะฉะนั้นก็การดูชมคลิปนี้ก็ดูอย่างมีวิจารณญาณแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ได้ชี้ชวนในการลงทุนแต่ควรมีวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมก็ทดลองให้ดูสนุกสนุกว่าเราสามารถที่จะเขียน EA แบบ grid ได้แล้วก็ทำให้ดูนะครับว่าผลของการ backtest เนี่ยบางครั้งมันอาจจะดูดีนะแต่คุณไม่ควรจะมาเชื่อผมนะครับเพราะฉะนั้นไปทดลองกันเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาลองรันจริงนะครับแต่ว่าเราต้องเน้นความปลอดภัยเป็นหลักอันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะครับส่วนใครที่อยากมี EA เป็นของตัวเองนะครับสร้างนวัตกรรมให้ตัวคุณเองก็ลงเรียนในคอร์ส Fxdreema นะครับซึ่งจะรับสมัครในวันที่ 15 มกราคมนี้เป็นต้นไปลงเรียนได้เลยนะครับแล้วคุณจะมีนวัตกรรมเป็นของตัวคุณเองอย่างแน่นอนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัปโหลดแล้วก็อัปเดตให้กับคุณนะครับแล้วคลิปหน้ามาเจอกันสร้างนวัตกรรมแห่งอนาคตไปด้วยกันกับ เจไดMoney ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ